สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวจิตติมาสมพงษ์ชื่อเล่นชื่อครูฝ้ายค่ะ สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาล2/1 วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กิจกรรมหนอนน้อยจากแกนทิชชู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นกระดาษสีค่ะ เราจะใช้เป็นกระดาษสีอ่อนและกระดาษแข็งนะคะ 2. แกนทิชชู่ค่ะ 3. กรรไกรค่ะ 4. ปากกาเมจิกค่ะ 5. กาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาห่อแกนทิชชู่นะคะ โดยแกนทิชชู่เราจะใช้ทั้งหมด 3 ระดับนะคะ จะมีส่วนหัวเราจะใช้สูงหน่อย ส่วนลำตัวเราจะใช้ขนาดกลางนะคะ นี้จะเป็นส่วนหางค่ะ จะเล็กลงมานะคะ ทิชชู่ที่เราได้พันกระดาษสีไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำตาของหนอนค่ะ โดยใช้กระดาษสีดำตัดเป็นวงกลม2วงกลมนะคะ ต่อไปเราจะมาตัดตาขาวกันค่ะ โดยเราใช้กระดาษสีขาว A4 นี้นะคะ เอาทั้งตาดำทั้งสองข้างแปะรวมเข้ากันนะคะ เราต้องมีฐานก่อนค่ะ โดยฐานของเราจะใช้เป็นกระดาษแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ อย่างแรกเราจะใช้เป็นส่วนหัวค่ะ ส่วนหัวแล้วเราก็ทากาวลงเลยค่ะ ทากาวที่ขอบของอันนี้นะคะ ทาลงไปเลยค่ะ เราจะมาติดส่วนตากันนะคะ เดี๋ยวเราก็ทากาวเลยค่ะ เราจะติดส่วนแขนของตัวหนอนค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เราได้ทำเสร็จไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย และด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ และหมั่นล้างมือบ่อยๆ วันนี้ครูฝ้ายก็ขอจบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย